ครับเม่นนะครับวันนี้นะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถเอาไว้ใช้งานเอ่อสำหรับเอ่อเจ้าของธุรกิจ หรือใครที่ทำธุรกิจนำเที่ยวนะครับ หรือหน่วยงานข้าราชการนะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับ สวัสดีพี่เพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเม่นจะพาทุกคนนะครับมาชมนะครับ รถตู้นะครับ ผมคันนี้นะครับเป็นรถเอ่อรถตู้ของ Toyota นะครับ Commuter นะครับเอ่อรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับผม คันนี้นะครับขับเครื่องล้อหลังนะครับผมคันนี้เป็นสีขาวนะครับ ได้รถปี สองพันสิบห้า นะครับผม เดี๋ยวผมพาชมตัวรถนะครับ ด้านหน้านะครับ คันนี้นะครับเอ่อภายในนี่แต่งมาแบบ VIP นะครับ เป็น Airbus แล้วนะครับ คันนี้นะเนี่ยมีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟหน้าล้อเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะฮะ คันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวหรือเอาไว้ใช้งานเป็นแบบเอาไปวิ่งนะครับ ไปวิ่งรับงานต่างๆนะครับ รถตู้คันนี้ผมมองว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ อ่าครับเดี๋ยวผมพาชมคอนโซลด้านหน้าแบบละเอียดเลยนะ นี่ครับ คันนี้นะครับ รถได้รถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เป็นแบบ VIP มานะครับ ส่วนคอนโซลตรงด้านหน้านะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มีหน้าจอนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ห้า สปีดนะครับ คันนี้นะ เป็นเบาะสีเบจนะครับ เดี๋ยวผมพาชมภายในนะครับ นี่ครับ คันนี้นะครับ เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ อันนี้เป็นแถวที่สองหรือเปล่านะครับ ไม่มั่นใจถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับ แถวที่สาม แถวที่สี่ก็จะประมาณสามที่นั่ง สาม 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 หน้าสองนะครับ นี่นะครับ ภายในบนหลังคาก็จะเป็นแบบ เออ มองไปเห็นดวงดาวเลยนะครับผม คันนี้นะครับผม นี่ครับ นั่งสบายมากๆเลยนะ ผมมองว่าคันนี้นะครับ มีหน้าจอตัว ดี วี ดี ด้วยนะครับ คันนี้นะ ถ้ากด ถ้ากดลงมาจอก็จะลงมานะครับ ตรงนี้นะ เครื่องเสียงเพราะมากเลยนะครับ คันนี้ มีม่านมาให้ครบนะครับผม คันนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับผม เครดิตดีนะครับ สามารถทำฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนตกเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับผม ช่วงล่างคันนี้นะครับเป็นแหนบนะครับ รถของเรานะครับ ทุกคันนะครับจะมีการรับประกันโครงสร้างนะครับ รถมือสองนะครับ ผมแจ้งลูกค้าหรือพี่ๆเพื่อนๆนิดนึงครับ รถมือสองเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ เราไม่สามารถการันตีกับลูกค้าได้ว่ารถจะไม่พังนะครับ แต่เบื้องต้นก่อนที่จะส่งมอบลูกค้านะครับ ทางเราจะ เอ่อ ให้คนกลางมาตรวจสภาพโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็จะได้เป็นใบตรวจสภาพคนกลางนะครับ ว่าถ้ากรณีรถคันไหนเอ่อเครื่องดี โครงสร้างดีก็จะได้เป็นห้าดาวนะครับ ลำโพงก็มีพร้อมนะครับผม เสียงเพราะมากแน่นมากคันนี้ครับ มีตัวปรับเบสหรืออะไรต่างๆเนี่ยฮะ คันนี้แอร์เย็นนะครับ ตอนนี้นะครับแอร์เย็นนะครับ ระบบ ไฟฟ้าปกตินะครับผม ช่วงล่างตอนนี้ที่ test มาถือว่าโดยรวมถือว่าดีนะครับ นะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบห้า ก็รถประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับ ก็ผมก็ ถ่ายแบบเรียวๆเลยให้ดูกันครบทุกจุดนะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งมากมายนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ รถคันนี้หรืออยากปรึกษาเคสนะครับ ยินดีนะครับ ผมเป็นคนตรงๆนะครับ เคสไหนไปได้หรืออะไรไปได้ ผมไม่ขายฝันนะ สำหรับผมนะ ไปได้คือไปได้นะครับ ทุกอย่างก็อยู่ที่ธนาคารเป็นคนพิจารณานะครับ ใครที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งาน หรือเอาไปไว้ใช้วิ่งงานรับส่งนักเรียน หรือไว้ ไปวิ่งงานส่งเออรับผู้โดยสารต่างๆ หรือไปรับผู้ท่องเที่ยว หรือเป็นเอาเป็น พาเที่ยวนำเที่ยวอะไรเงี้ย คันนี้นี่ ตอบโจทย์เลยครับ ภายในนี่แต่ง VIP มาแล้วนะ สวยมากเลยนะครับ นี่ครับ ผมพาเดินก็พยายามจะให้ดูทุกจุดนะ ก็รถมือสองอะครับ ก็จะมีสภาพริ้วรอยการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับ ลำโพงนะครับ นี่นะครับ เป็นแอร์นะครับ เดี๋ยวผม เปิดตัวนี้ให้ดูแล้วก็เดี๋ยว ลองไป ดูด้านหลังกันดีกว่า แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ นั่งสบายนะ โดยรวมผมมองว่านั่งสบายเลย นะครับ มีไฟให้ด้วยนะ แต่ผม ไม่อยากจะเปิดรอบคันนะคือกลัวแบตเตอรี่มันจะหมด ซึ่งมันกินแบตมากนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมนั่งด้านหลังสุดแล้วนะ อืม ลูกค้าพี่เพื่อนทุกท่านลองดูนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับ แอร์ด้านหลัง คอนโซลกลางนะครับ คอนโซลหน้ามีครบนะครับผม ก็ติดผ้าม่านมาให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ฮะ เอาไว้เป็นรถนำเที่ยวรถ ไปสัมมนา โอ้โห ผมมองว่าตอบโจทย์เลยนะครับ คันนี้นะ เจ้าของธุรกิจหรือ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่อยากเอารถไว้ใช้งานไปวิ่งงานนะ ผมมองว่าคันนี้นี่ เหมาะมากราคาคุ้มค่าครับ โอ้ถ้าทำตัวแค่ VIP มานะแบบนี้นะลูกถ้าพี่ๆเพื่อนๆไปทำเองนะ ผมมองว่า แสนอัพถึงสองแสนได้นะครับ อืม แล้วก็คันนี้นะครับผมมีบริการหลังการขายให้กับ พี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ บริการก็คือรับประกันเครื่องเกียร์กล่องหนึ่งปีนะครับผม หรือพี่ๆคนไหนที่ดูมาจากคลิปนี้นะ ดูจากช่องทางบ้านแดงนะ เดี๋ยวผมพิเศษให้เป็น เพิ่มเป็นบริการฉุกเฉินให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวดูเรื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็กรองน้ำมันเครื่องให้นะครับผม นี่ครับ ลองดูครับ อาจจะไม่ได้พูดมาก พาชม รอบตัวรถให้ ชัดเจนนะครับ อยากมีรถ ก็อย่าลืมติดต่อหาเม่นนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้ง ช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับผม หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากมาดูรถนะครับ หรือ test drive นะครับ ของคาร์มิน ออโต้นะครับ อยู่ติดถนนเส้นเพชรเกษมอ้อมน้อยนะครับกระทุ่มแบนนะครับ ก่อนถึงซอย ร้อยยี่สิบสอง นะครับเพชรเกษมนะครับ หากมาไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรด้านล่างแล้วก็ไลน์นะครับ มาไม่ถูกก็สามารถ add ไลน์ขอหมุดจากผมได้เลยนะครับ ถ้ามาไม่ถูกจริงๆนะครับ พิมพ์ Google นะครับคำว่าคาร์มิน ออโต้นะครับ แล้วกดนำทางได้เลยนะครับ สวัสดีครับ